ONE ลุมพินี ทาเครพร้อมซัดแบล็คแพนเทอร์โผคู่แรกศึกใหญ่ ONE ลุมพินี 81 แง้มโปรแกรมล่วงหน้ารายการใหญ่ประจำไตรมาส 3 แบบสุดฮือฮาสำหรับศึก ONE ลุมพินี 81 ที่จะจัดขึ้นณสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา วันศุกร์ที่ 27 กันยายน 67 ล่าสุดเปิดโผไฮไลท์คู่แรกออกมาแล้ว โดยทาเครเซกาวานักชกคิกบ็อกซิ่งซูเปอร์สตาร์วัย 32 ปีจากญี่ปุ่น จะบุกแดนสยามปะทะฝีมือกับแบล็คแพนเทอร์มวยครบเครื่องวัย 24 ปีจากสงขลา โดยทั้งคู่จะบู๊กันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ ทาเครถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักชกคิกบ็อกซิ่งเก่งกาจที่สุดในโลกเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์เข้าร่วมชายคา ONE ทางการเมื่อเดือนเมษายน 65 และได้โอกาสเปิดตัวครั้งแรกในศึก ONE 165 ที่จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาในฐานะผู้ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 นักชกขวัญใจคนไทยวัย 28 ปีจากบุรีรัมย์ ซุปเปอร์เล็ก versus ทาเคร แม้ทาเครจะทำให้แฟนเจ้าถิ่นต้องผิดหวังเมื่อตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในไฟต์นั้น แต่ด้วยสไตล์การบู๊สุดมันและแสดงความใจสู้แบบไม่มีถอยไล่ต้อนทำเอาซุปเปอร์เล็ก จนเกือบเสียท่าจึงทำให้เจ้าตัวกลายเป็นอีกหนึ่งนักชกที่มีแฟนมวยทั่วโลกชื่นชอบ โดยล่าสุดบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงออกมาการันตีด้วยตัวเองแล้วด้วยว่าการกลับคืนสู่สังเวียนของทาเครจะสนุกตื่นเต้นสมใจแฟนๆ 100% โดยทาเครเองก็มุ่งมั่นมาเก็บชัยกู้ศักดิ์ศรีนักสู้เลือดบูชิโดบนผืนแผ่นดินไทยชัยชนะครั้งนี้จึงมีความหมายต่อเขามาก Black Panther ขณะที่ Black Panther ได้เซ็นสัญญากับ ONE มาก่อนและเก็บชัยชนะในรายการ ONE ลุมพินีและ ONE Fight Night รวม 4 ไฟต์แพ้ 1 โดย 3 ไฟต์หลังยังไม่แพ้ใครแถมเก็บชัยชนะไฟต์ล่าสุดในศึก ONE Fight Night 23 เมื่อ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาอย่างน่าประทับใจด้วยการปิดเกมน็อกอาลีซานโดเอฟคู่ชกวัย 24 ปีจากรัสเซียไปได้ ครั้งนี้เป็นการกลับมาสานต่อชัยชนะบนสังเวียนระดับโลกของ Black Panther และเป็นการข้ามสายชิมลางกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกกับ ONE ซึ่งหากเขาสามารถเอาชนะนักสู้ซูเปอร์สตาร์ตัวท็อปในกีฬานี้ได้ย่อมหมายความว่าเขาจะสร้างชื่อก้องโลกเพียงชั่วข้ามคืนพร้อมเปิดเส้นทางใหม่ที่จะต่อยอดสู่ความสำเร็จนอกเหนือจากสายมวยไทยในอนาคต แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทาง watch.onef.com บางประเทศ Facebook YouTube ONE บางประเทศ และทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.